สวัสดีครับพบกับผมสมาร์ทแลนด์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามที่ดินบ้านสวนวิวเขานะครับวันนี้สามารถนะครับอัปเดตอยู่ที่หน้าแปลงนะครับที่ดินที่ทางเข้าน้ำตกสาริกานะครับก็นี่นะครับป้ายน้ำตกสาริกาอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้นะครับทำถนนนะครับตอนนี้ก็บ่าย4 โมงเย็นนะครับแดดก็นะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับนี่นะครับบรรยากาศในพื้นที่เราทำถนนเข้าไปถึงแปลงด้านในสุดนะครับนี่นะครับแปลงสวยๆนะครับก็อยากแนะนำนะครับก็ขนาดพื้นที่200ตารางวานะครับแปลงนี้สวยมากนะครับแปลงนี้แปลง A3 นะครับหน้ากว้างอยู่ประมาณ40กว่าเมตรนะครับแปลงนี้นะครับนี่นะครับจากธงชมพูนะครับธงชมพูตรงนี้นะครับยาวไปถึงธงสีส้มตรงนู้นเลยนะครับหน้ากว้างประมาณสัก40กว่าเมตรนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังลึกไปประมาณ18เมตรนะครับแล้วก็ได้พื้นที่ ส่วนเกินตรงนี้นะครับประมาณสัก2งานนะครับหรือว่า200ตารางวานะครับเป็นพื้นที่ของกรมทางหลวงนะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับนอกจากสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรนะครับก็ทำสวนทำเป็นลานจอดรถได้นะครับหรือว่าตั้งซุ้มขายของได้นะครับนี่นะครับบรรยากาศในพื้นที่นะครับที่ดินบ้านสวนวิวเขานะครับติดเชิงเขาติดเนินเขาตรงนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามที่คุณสามารถได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 10,000 ถึง 12,000 บาทต่อตารางวานะครับ ด่วนๆนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ